ซี อี โอ สี่ องค์กรใหญ่ถอดบทเรียนการปรับตัวสู้พายุเศรษฐกิจโลก สู่อนาคตยั่งยืน ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง ประสบการณ์ พร้อมทั้งข้อเสนอแนะ ถึงแนวทางการปรับตัวองค์กรทุกระดับในมิติต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบโลกที่ผันผวนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
มหาอำนาจในโลกเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจ พอมันเป็นสองขั้วแบบนี้การปรับตัวของทั้งสองประเทศเนี่ยกระทบทั้งโลก แต่ถ้าเรามองในมิติของประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะในวิกฤตมันมีโอกาสอยู่ การผลัดเปลี่ยนหรือผลัดใบของระบบเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของความยั่งยืนเนี่ยมันจะเร่งตัวเร็วขึ้นพร้อมๆไปกับการปรับตัวของห่วงโซ่อุปทานของโลก
ถ้าเรามี supply chain ที่เข้มแข็งในหลาย ๆ จุด และสามารถ collaborate กันได้เนี่ยเราสามารถ reconnect supply chain ใน network เนี่ยได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น
ซึ่งจริงๆ หลักๆ ก็คือทำอย่างไรให้องค์กรของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น resilient agile นะครับ มีความคล่องตัวในการที่จะปรับเปลี่ยนไปในสถานการณ์ที่มันปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ยังมองว่าทางด้านการเงินการคลังของโลกจะมีผลในการที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชากรของโลกเนี่ย แปดพัน กว่าล้านคน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในทุกภาคส่วน ไม่ว่าเราจะ partner กับใครในภูมิภาค หรือในระดับนานาชาติก็ตาม น้องๆ เด็กรุ่นใหม่ทุกๆคนที่เข้ามานี่แสดงว่าทุกๆคนกำลังเข้ามาช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปสู่ในจุดที่ดีขึ้น
ปรับตัวให้สอดคล้องบริบทโลก เตรียมความพร้อมเพื่อตอบรับเทรนด์ เพื่อหาโอกาสใหม่ๆ เพิ่มศักยภาพ supply chain เข้มแข็ง ยืดหยุ่น และยั่งยืน ปูทางไปสู่ New Engine บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน